ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับคลังเกษตรยนต์สาขาสกลนครนะครับหรือว่าคลังเกษตรยนต์ สกลนครนี่เองนะครับอยู่ตั้งอยู่แถวบ้านพานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นหนึ่งใน สาขาของคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพามารีวิวนะครับรถไถแมสซี่นะครับ MF สี่ห้าห้า นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยแรงม้านะครับตัวยอดฮิตนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานนะครับของรถไถแมสซี่ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเตรียมส่งมอบกันอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยววันนี้พาชมกันนะครับ กับราคารถที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาทเนี่ยทำไมนะครับรุ่นนี้ยังขายดีแม้ว่าผลิตมาแล้วสิบกว่าปีหลายสิบปีนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับรหัสนะครับ MF สี่ห้าห้า นะครับหรือว่าเรียกว่าเป็น Heritage Model นะครับ รุ่นนี้ผลิตมาหลายสิบปีแล้วอย่างที่ผมแจ้งนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังอยู่ในสายการผลิตของแมสซี่เฟอร์กูสันอยู่นะครับยังมีการผลิตอยู่ปัจจุบันยังมีการผลิตอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ทำไมถึงขายดีทำไมถึงเป็นที่นิยมนะครับจุดเด่นหลักๆหนึ่ง ที่สำหรับผมเลยนะครับสำหรับ MF สี่ห้า นะครับที่ขายดีเพราะว่านะครับอันดับแรกนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า simple เลยครับเพราะว่าการใช้งานต่างๆเป็นระบบแบบ manual ธรรมดานะครับออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ ทำงานได้ง่ายนะครับ สองนะครับ จุดเด่นหลักๆของตระกูลนะครับ MF สี่ห้า ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์นะครับ Perkins นะครับสี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี โดยให้แรงบิดสูงสุดนะครับที่ สี่ร้อยสิบห้า นะครับนิวตันเมตรนะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับให้แรงบิดสูงรอบต่ำดังนั้นการสึกหรอน้อยนะครับความทนทานสูงแน่นอนนะครับมาพร้อมกับเทอร์โบนะครับ สามนะครับ คานหน้านะครับคานหน้านะครับคานหน้าของคาราโลนะครับ คานหน้าตัวนี้นะครับเป็นคานหน้าขนาดใหญ่นะครับมีทนทานนะครับทนทานนะครับทนทานต่องานหนักได้นะครับพร้อมกันนี้นะครับในคานหน้านะครับยังมีระบบ Limited Slip Clutch นะครับคือไม่ให้ล้อมันฟรีทิ้งภาษาบ้านเราล้อจะช่วยตะกุยกันไปได้นะครับทำงานไปได้นะครับพร้อมกับมีเฟืองจักรวาลนะครับที่ดุมล้อตัวนี้นะครับ อ่ะ ลำดับต่อมานะครับเป็นชุดเกียร์ นะครับชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์ ชุดเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ สิบสองคูณสี่ ที่มีความแข็งแรงมากนะครับที่มีความแข็งแรงมากนะครับ และนะครับที่สำคัญคือเกียร์ไม่คล่อมกัน คำว่าเกียร์ไม่คล่อมกันคือบางทีสำหรับผู้ใช้รถไถอาจจะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยรถไถบางรุ่นก็จะมีเกียร์ low เกียร์ high ใช่ไหมครับบางบางรุ่นเนี่ยเกียร์ low อาจจะเร็วกว่าเกียร์ high ก็มีบางรุ่นนะครับแต่ตัวเนี้ย เป็นเกียร์แบบไล่ระดับเหมือนความเร็วเหมือนรถยนต์เลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับไม่มีคร่อมกันดังนั้นการใช้งานใช้งานได้ง่ายพร้อมกับนี้นะครับยังมี ชุดเฟืองเกียร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงนะครับคงทนนะครับผมขายมาเกือบสิบปียังไม่เคยซ่อมเกียร์เลยรุ่นนี้กล้าพูดเลยนะครับกล้าพูดเลย นะครับ ล้อนะครับยางนะครับเป็นยาง Trelleborg นะครับเป็นยาง Trelleborg นะครับหน้ากว้างนะครับดูดูหน้ายางอ่ะดูหน้ายางตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับหน้ายางเห็นไหมครับเนี่ยกว้างเป็นศอกเลยนะเนี่ยนะครับหน้ายางนะครับ รูปทรงยางบูดๆเบี้ยวๆแบบนี้ไม่ใช่ยางบวมนะครับผมพูดหลายคลิปแล้วเป็นยางดีไซน์สำหรับการ ลง ไร่ลงลงนาเนี่ยครับที่มันสามารถตะกุยพื้นดินไปได้ดีนะครับ จุดสุดท้ายนะครับที่เป็นจุดเด่นของแมสซี่ตัวนี้นะครับก็คือนะครับเรื่องของระบบชุดยกนะครับหางยกนะครับ ที่เป็นระบบใหม่หมดแล้วนะครับนะครับทำงานได้ง่ายนะครับยกน้ำหนักได้สูงสุดถึง สามพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับหรือสามตันแปดบ้านเรานะครับอ่าอีกนิดนึงครับอีกจุดหนึ่ง สังเกตดูครับเฟืองนะครับ เอ็ม เอฟ สี่ห้า ตัวนี้นะครับที่ขายดีจุดหนึ่งผมบอกเลยว่าเทคนิค การ ทำงานของเขาคือเรื่องของเฟืองท้ายนะครับที่มีลักษณะของเฟืองชิดล้อนะครับเรื่องของอัตราทดเรื่องของพละกำลังนะครับไม่เสียทิ้งนะครับลงล้ออย่างเดียวล้อไม่มีฟรีแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับงานหนักงานลากงานอ้อยนะครับเต็มๆครับรุ่นนี้เต็มๆนะครับพร้อมกับจอยต่อน้ำมันใช้ภายนอกได้มีปลั๊กไฟนะครับ คุ้มๆกันไปเลยครับกับราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาท หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาทโดยประมาณนะครับสำหรับตัวรถใบดันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสินค้าใกล้หมดแล้วนะครับสินค้าใกล้หมดแล้วผู้ที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก นะครับตัวนี้เรามีโปรโมชั่น ช่วยดาวเยอะนะครับช่วยดาวเยอะนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับอ่ะ มีจอดอยู่อีกสองคันนะครับตัวนี้มีจอดอยู่อีกสองคันสำหรับแมสซี่นะครับก็จะมี เป็นตระกูลของ Global Series นะครับตัวนี้ แปดสิบห้า แรงนะครับ เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้ก็ขายดีนะครับขายดีนะครับ เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับแล้วก็ ตัวนั้นก็จะเป็น ครับ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับขนาดหนึ่งร้อยสองแรงม้านะครับเป็น แบบไม่มีตู้แบบมีตู้ก็มีนะครับตัวนั้นแบบมีตู้แอร์ก็มีนะครับดังนั้นผู้ที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก นะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับยินดีให้บริการนะครับเราขายได้ดูแลด้วยนะครับปัจจุบันเราเป็นผู้จำหน่ายรถไถแมสซี่ที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทยนะครับฝากไว้นะครับกับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับขอบคุณครับ